Channel
สวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาอยู่กันที่นี่อีกแล้วครับ วันนี้วันเกิดน้องโมเดลครับผม เราก็เลยมาฉลองวันเกิดกันในยามเย็นๆเน่วันนี้เราจะมีปลาเผา
เฮ้ย
ขึ้นสองเตาเลย วันนี้มีปลาเผาสองตัวอ่ะเพิ่งติดได้หนึ่งเตานะครับผมเดี๋ยวอีกเตาหนึ่งกำลังรออยู่วืดหนึ่งเตานู้นกำลังรอไฟติดครับเดี๋ยวเราไปดูตะแกรง
ถ่ายด้วยถ่ายกันด้วย
เตรียมตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราปิ้งค่อยๆปิ้งบรรยากาศกำลังสวยงามเลยครับตอนนี้นี่ดูโอ้เป็นไงเฮ้ยบรรยากาศกำลังดีเลยเหมือนเป็นภาพโปสเตอร์แปะอยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมนี่ <laughs> ปลาตัวแรกขึ้นแล้วครับ ตัวที่สองกำลังรอไฟใจเย็นๆสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆปิ้งปลาไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้กำลังจะเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดน้องโมเดลกันครับ ห้ามดังนะทุกคนเงียบๆไว้ นี่กำลังรีบเร่งงานใหญ่แล้ว เดี๋ยวน้องโมเดลรู้ตัวนะตอนนี้ให้น้องโมเดลอยู่กับคุณย่าข้างนอกเร็วๆๆๆเดินไปเลยไม่ต้องใส่
ทำดิ
ทำยังไงอะ
แกจะตี
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าวเป่าให้ดับนะคะ
เป่าไม่ได้เป่า
เอาเป่าให้ดับเป่าไม่ดับอดกินโอ้เร็ว
เอาเอาเอา
เอ๊ะ อ้าว
ไม่จับตรงนี้แล้ว
เอา
เป่าเป่า
ยังไง
เออ เออ
ถ้าไม่ดับไม่ต้องกิน
เออเอา
เอา
อ้าวให้พี่แทนช่วยเลย
เอาไม่ดับอดกินนะเร็ว เป่าให้ดับเป่าให้ดับเอ๊ะดับยัง
ไม่
อ้าว
อ้าว
มาอีกแล้ว
ไม่ดับพ่อว่าวันนี้เดย์ไม่ได้กินแล้วเอายังไง
เอา
เอาตีดีกันลูกเอา
แม่
Happy birthday to you นี่กินเค้กท่ามกลางบรรยากาศสดชื่น ธรรมชาติ เย้อะไรอย่างนั้นล่ะ
อร่อยปะ
ไม่เมา
เอากินอะไรนะ
กินไม่เป็นบอดี้ปะ
กินเบอร์รี่
อ่าเดี๋ยวกินนี้
เดี๋ยวชอบกินอ่ะโอ้ยกินวิปครีมงอมงอมงอมอ้าวป่าย้ายเตาอีกแล้วครับไฟแรงไม่เท่ากันเกิดอาการไฟเตานั้นแรงยังย้ายกลับอีก
อืม
ปลาเผาจริงๆนี่คือปลาเผาจริงๆ <laughs> เด็กกินเค้กตุ้ยเลยครับ
นี่
นี่ ปลาเราจะสุกแล้วจะสุกแล้ว รอตัวนู้นตัวเล็ก อ๋อมีมาตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวนึงเหรอปลาสองตัว
เนี่ยนั่งไม่เห็นอะ
เออโอ้โหเท่เลยใส่เกงช้างอ่ะ
เออ นั่งสบายด้วย
นี่
หนูไม่กินนะ โอ้ให้
แม่กิน
พี่แทนหอมด้วย <laughs> เอาไว้บายเพื่อนๆก่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดไปแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปของน้องโมเดลนะครับผมเดี๋ยวให้น้องโมเดลสนุกกับเค้กก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย